สวัสดีค่ะคุณช่อ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
ช่วงนี้ฉันงานยุ่ง โต๊ะเดิมยังว่างอยู่ไหม
จองไว้ให้แล้วค่ะ
จองไว้ แล้วรู้ได้ไงว่าฉันจะมา
พอดีแขกที่คุณช่อนัดไว้มาก่อนนะคะ ตอนนี้รออยู่ที่โต๊ะแล้วค่ะ ทางนี้ค่ะ
เธอมาทำอะไรที่นี่
เห็นคุณเชิญขวัญบอกว่านาช่ออารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยแนะนำให้นาช่อมากินอะไรอร่อยๆ แล้วก็ต้องเป็นที่นี่เท่านั้นนาช่อนั่งก่อนสิคะ เพราะว่าดาวเองก็มีธุระที่นี่เหมือนกัน
วันหลังฉันขึ้นมาใหม่ดีกว่า วันนี้ฉันไม่อยากกินอะไรละ
แล้วนาช่อไม่อยากรู้เหรอคะ ว่าดาวมาหานาช่อที่นี่ทำไม
ฉันคิดว่าระหว่างเราเนี่ยคงไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก
อืม ไม่เหมือนนาช่อที่ดาวรู้จักเลยนะคะนาช่อที่ดาวรู้จัก คงไม่เดินหนีอะไรง่าย ๆ แบบนี้หรอกค่ะ
ฉันไม่ได้หนี และฉันจะบอกอะไรให้นะดับประดับ ที่ฉันไปเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าฉันกลัวเธอ แต่เพราะฉันไม่อยากฆ่าเธอต่างหาก
พี่กรณ์พี่ไม่ควรมาที่นี่ ไอ้วัด แกหมายความว่าไง เพราะทุกคนจะรู้ว่าพี่เป็นใคร
สิวะ
นี่ไงคะธุระของดาว หรือจะเรียกว่าธุระของเราก็ได้ค่ะ
ทำไม พวกเธอจะมาแจกการ์ดฉันหรือไง
เข้าไปนั่งคุยกันข้างในดีกว่าไหมคะ เพราะเราอาจจะต้องฟังนายสิวัตรเขายาวหน่อย
มีอะไรก็รีบๆพูดมา
นายมีอะไรจะบอกพวกเราไหม
หมายถึงเรื่องอะไรล่ะครับ ถ้าหมายถึงเรื่องที่คุณดาวประดับยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ผมเลิกกับคุณช่อแพรนะก็
เรื่องที่นายชื่อศิวกร
BUGABOO Inter